สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภาพรหมณีวัฒน์อยู่ป .5/9 เลขที่ 26 วันนี้หนูจะมาทดลองไข่นิ่มค่ะ ก็ต้องเอาไข่ใส่ลงไปในแก้วก่อน แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็รอ1คืนค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภาพรหมณีวัฒน์อยู่ป .5/9 เลขที่ 26 หลังจากที่แช่ไข่ ไป1คืนเสร็จแล้วนะคะ แล้วจะเห็นว่าไข่มันนิ่ม แล้วน้ำส้มสายชูมันก็จะกัด เปลือกแล้วก็สีของเปลือกไข่ด้วยค่ะ นี้นิ่มๆ
นี่คือตัวไข่นะคะ
เพราะว่าน้ำส้มสายชูมีกรดที่ทำ
ถ้าอยากเปลี่ยนตัวก็เปลี่ยน
ให้กัดเปลือกไข่แล้วก็สีของเปลือกไข่ได้ค่ะ
อืม